สำหรับตัวนี้ สำหรับ pattern ที่สองเอานี้เป็น pattern แรกแล้วกันมาจบที่การดันสาย อันนี้เป็นการกวาดนะครับ sweep picking นะครับ ถ้าเป็นมือกีตาร์ก็จะทราบดีว่าลูกนี้ต้องฝึกกันแบบ ต้องตั้งใจนะฮะแล้วก็พยายามมากๆ เพื่อที่ให้โน้ตเคลียร์นะครับ ให้โน้ตออกชัดไม่ไม่ไม่ลากยาวใส่กันนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นจริง หรือคือถ้าท่านถ้าท่านมีความชำนาญอยู่แล้วนี่อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะก็คือสามารถโซโล่ปรุดปรุดปรุดเข้าไปส่งงานได้เลย แต่ในกรณีถ้า เราอาจจะไม่ค่อยได้ซ้อมหรือว่า ไม่ได้ฝึกอย่างจริงจัง แต่เรามาทำในจุดนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้มาเติมได้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะก็ดู ดูตามเลยนะว่าผมวางไว้เส้นไหน ก็จะดีดทีนึงแล้วก็กวาดขึ้นไปหาโน้ตตัวนี้นะครับ ดูได้เลยครับคือว่าถ้าดูไม่ทันก็กด stop นะครับ แล้วก็ดูไล่ไปเลยนะครับ ว่ามันมันไปยังไงนะครับ นะมีการไล่ ไล่ไปสูงไล่ลงต่ำนะครับอ่า เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือพอได้พอได้ชุดแรกมา พอเราเติมชุดแรกมาแล้วก็ก๊อปวางแล้วก็เลื่อนโน้ตลง อ่าจาก B เลื่อนลงมาเป็น A อ่าเติมโน้ตนี้แล้วก็ต้องเราก็ต้องเติมตาม อ่าตามอ่า เขาเรียกว่าอะไรการกระจายคอร์ดนะฮะเพราะว่า sweep นี่ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นแบบกระจายคอร์ด เสียงก็จะ เป็นการเหมือนคล้ายๆกับ วิ่งจาก โน้ตที่อยู่ภายในคอร์ดนั้น แต่ เสียงจะต้องเคลียร์กันทุก ทุกตัวโน้ตอะไรประมาณนี้ครับ อ่าเห็นไหมฮะ ก็จะเหมือน ก็จะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือพอได้ชุดหนึ่งแล้วก็ก๊อปแล้วก็เลื่อนโน้ตลงนะฮะ ส่วน key switch อันนี้ไม่ได้ใช้เลย เป็นการ ดีดล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเป็นการกวาดดีด อาจจะใส่ตัวนี้ยืดออกไป เพื่อให้อ่า คล้ายๆว่ามีการติดโน้ต ตัวแรกไปนิดนึง ให้มันรู้สึกว่ามีโน้ตตัวที่ ดีด นะฮะมันจะมีเสียงปิ๊ก เสียงปิ๊กดีดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ pattern นี้แล้วก็ไล่ขึ้นแล้วก็มาดันสายเหมือนเดิมก็ใช้ key switch ตัวเดิมก็คือ เอฟ สอง นะครับผม โอเคเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับอีกสองตัวเดี๋ยวเรามา วิเคราะห์กันอีกทีนะครับอย่าลืมสังเกตดีๆนะครับว่ามันวางเส้นยังไงตรงไหนแล้วก็ จังหวะมันลงยังไงถ้าไม่แน่ใจหรือว่า อยากจะศึกษาว่าเออจริงๆเนี่ย จังหวะยังไงเรามาใส่ metronome ตรงนี้ก็ได้เพื่อจะได้ยินเสียงการนับ นะครับ โหแต่เสียง metronome แทบไม่ได้ยินนะเพราะว่าเสียงกีตาร์ดังมาก มันก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ อ่าประมาณนี้นะ ตอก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 คือมีจังหวะตก ยก ตบ ยก ตบ ยกนะฮะ อันนี้แสดงว่าดีดตบ ดีดทีนึง ยกขึ้น ไปอีกสอง ตบลงมาลงตรงนี้พอดี นะครับ ตรงนี้คือสัดส่วนคือถ้าเล่นจริงก็ต้อง ต้องแม่นสัดส่วนตรงนี้ก็ต้องฝึกกับ metronome เพื่อให้ได้ สัดส่วนในการเล่น ที่เหมาะสมนะครับ ที่ฟังแล้ว smooth ฟังแล้ว ฟังแล้วไม่ขาดไม่เกินอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ยืดเราสามารถยืดแล้วเราก็จะได้ เส้น ที่สามารถวางโน้ตได้นะครับ เห็นไหมถ้าเราขยายขึ้นมาปุ๊บเส้นมันก็จะน้อยลง อ่า คือยิ่งเส้นเยอะเนี่ยคือเราสามารถซอยโน้ตใส่เข้าไปเยอะๆได้ ตามเส้นได้เลยนะครับ โอเค โอเควันนี้เอาสองตัวนี้ก่อนนะครับ ลองศึกษากันดูแล้วก็ลองประยุกต์ทำดูว่า เออถ้าจะ sweep ดีดแบบ แบบกวาดโน้ตแบบนี้ เราจะ sweep แบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยลอง ฝากเป็น แบบฝึกหัดเป็นการบ้านแล้วกันครับแล้วลูกจิ้มอะไรประมาณนี้ก็ลองลอง ลองศึกษาดูนะครับ แล้วบางที มันจะมีทั้งจิ้มทั้งดีดภายใน ชุดเดียวกันก็มีนะครับ อันนี้เราก็ แล้วแต่จะ create ออกมานะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ฝากขอบคุณที่ยังติดตามกันนะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามาติดตามเพิ่มขึ้นมาใหม่นี่ผมตกใจเหมือนกัน เพราะว่าทิ้ง ทิ้ง งานตรงนี้ไปนานเลยแล้วก็กลับเข้ามาอ้าวมีคนติดตามเข้ามาเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็ มากดไลค์กด แชร์กดไลค์ให้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังจะทำกันออกมาอีกวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีๆนะครับผมสวัสดีครับ